กแบบบนี้อกเลยต้องมีอะไรดีๆเจ๋งๆมาให้กับเพื่อนๆไม่รู้จักกันแน่นอนเลยใช่ไล้เครื่องกาวนิบบดิสปาโหเห็นแบบนี้วัยรุ่นเนี่ยชอบมากเลยนะสำหรับใครที่บอกว่ามีปัญหาไขมูนไขมันเซลลไลท์ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจไลฟ์เพราะว่าปอดเตียบไม่ค่อยได้ออกกำลังกายแล้วก็แบบกินกลางคงกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีปัญหาหรือว่าผิวเปือกส้มก็ตามแต่เครื่องนี้กาว,วนิบรีสปาช่วยได้จริงๆนะเครื่องเดียวเอาอยู่แล้วก็ทำเองได้ที่บ้านง,ง่ายๆด้วยแค่5านาทีเท่านั้นเอาละค่ะเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่า อันดับแรกเลยนะคะใช้วอดี้ลูฟ่าในการสครับผิวากาจัดเซลล์ผิวเก่าออกก่อนนะปกติแล้วโบใช้ในระหว่างอาบน้ําเป็นประจำอยู่แล้วทุกวันเช้าเย็นเพื่อให้ผิวขาวกระจ่างใสแล้วก็เรียบเนียนขึ้นด้วยต่อมาค่ะเราต้องฉีดสเยมมิสให้มือชุ่มชื้นให้มือเปียกก่อนแล้วก็ทําการเปิดเครื่องโดยกดปุ่มสีขาวกดไปเลยจะเห็นว่าขึ้นเป็นตัวเลขห้าข้างๆเข็มนาฬิกาแสดงว่าเครื่องทํางาน5นาทีเนาะ ต่อมาค่ะใช้เอ็ดล็อกวอ c h e f เชฟเจตัวนี้ขาดไม่ได้เลยสิ่งสำคัญเรียกได้ว่าเป็นพระเอกของการทำชิทเม็์ครั้งนี้บีบประมาณเหลียญ10พร้อมจะทำชิทเม็์แล้วเนาะนี่เสียงติ๊ดแบบนี้แสดงว่าเครื่องพร้อมทำงานแล้วนะคะแล้วก็ถูวนอย่างนี้นะคะวนเป็นรูปก้นหอยทำเพียงแค่วันละ5นาทีเท่านั้นเองหลายคนที่แบบสงสัยว่าอยากทำา10นาที2 0นาทีได้ไหม บอกเลยค่ะว่าแค่5นาทีก็พอนะคะได<ละ>้ยินเสียงปิ๊บดังย,วยาวๆแบบนี้แสดงว่าเสร็จสิ้นการทำงานแล้วนะคะเดี๋ยวโบขอตัวไปล้างออกก่อนดีกว่าเนาะจะได้มาทำส่วนอื่นกันต่อ <S <S ทีนี้เรามาทำชิดเมนบริเวณต้นขากันบ้านดีกว่าค่ะอย่างที่บอกนะคะว่าไม่ยากเลยค่ะเหมือนกับทำชีทเมนบริเวณต้นแขนเลย เริ่มต้นกันทําเลยดีกว่าค่ะอันดับแรกนะคะเดี๋ยวฉีดสเปรย์มิสลงบนที่ฝ่ามือนะคะให้มีความชุ่มชื้นพอประมาณนะคะเปิดเครื่องนะคะกดปุ่มสีขาวนี้เลยจะขึ้นโชว์เป็นเลข5าข้างๆเข็มน,นาฬิกาแบบนี้คือการทํางานของเขาเพียงแค่5นาทีเท่านั้นนะคะเมื่อสักรู่ที่ทําที่แขนไปแล้วใช่ไหมคะประมาณเหรียญสิบเหรียญเดียวแต่คราวนี้บริเวณต้นขามีพื้นที่เพิ่มขึ้นมามา,มากหน่อยอาจจะต้องใช้ประมาณสักเหรียญ1ิบาเหรียญแล้วกัน เสร็จแล้วนะคะก็เริ่มต้นการถูได้เลยค่อยๆวนเป็นวงกลมนี้นะคะได้ยินเสียงปิ๊บแบบนี้คือเครื่องกำลังทำงานอยู่นะคะการทำทิช a t m น n t ผิวนอกเหนือจากจะช่วยในเรื่องของการลดปัญหาเซลลูไลท์แล้วปัญหาผิวเปลือกส้มยังช่วยในเรื่องของการขจัดเซลล์ผิวเสียให้หลุดออกไปได้อีกด้วยค่ะ บางคนที่บอกว่ามีปัญหาในเรื่องของการแตกายงาบริเวณสะโพกก็สามารถทำได้นะคะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะสาธิตทำบริเวณต้นขาให้ดูก่อน เราได้ยินเสียงปี๊บดังยาวๆแบบนี้แล้วแสดงว่าจบการทำงานแล้วค่ะเดี๋ยวโบขอตัวไปล้างเจลออกก่อนนะคะ สำหรับการทำทรีทเมนต์ในวันนี้ของเรานะคะก็คือเอสโ d คเดอรามติกเอฟเฟกหลอดนี้ค่ะนี่เลยนะคะโบใช้เป็นประจำทุกวันเลยนะคะใช้แทนโลชั่นหลังอาบน้ำเช้าและเย็นนะคะทำให้ผิวดูเรียบเนียนนุ่มลื่นขึ้นอีกด้วยแถมหุ่นก็ดูเฟิร์มกระชับแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆอย่าลืมลองทำกันดูนะคะง่ายๆที่บ้านแค่5นาทีกับเครื่องกาวนต์บอดี้ค่ะวันนี้โบขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย